สวัสดีครับกับผมอีกครั้งนะครับกับ Ebiclub นะครับ วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเมดากะเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้เมดากะก็คือเป็นที่นิยมมากนะครับ หลายๆคนก็คงจะมีพ่อแม่พันธุ์เพาะออกมาได้ไข่เลี้ยงไข่เริ่มเลี้ยงเป็นแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง การเลี้ยงลูกปลานะครับ นี่ก็จะเป็นครับนี่ก็จะเป็นของที่ผมมีทั้งหมดที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงลูกปลาได้นะครับ สิ่งแรกเลยที่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกปลาประหยัด แล้วก็สามารถทำต่อเองได้นะครับ นี่เลยนะครับ น้ำเขียวนะครับ เป็นกลุ่มแพลงก์ตอนพืชนะครับนี่นะครับน้ำเขียว ตัวนี้อันนี้ก็คือเขียวตัวนี้น้ำเขียวมันเกิดขึ้นเองนะครับ ที่ร้าน เราเลี้ยงปลาไปเรื่อยๆ มันบางทีมันก็จะเกิดขึ้นมาเองเพราะว่าปลาเมดากะจะเป็นปลาที่ค่อนข้างสร้างสารอาหารในน้ำเยอะนะครับ น้ำเขียวเนี่ยเป็นข้อดีคือลูกปลาจะกินได้ตลอดถ้าเรามีแสงแดด หรือมีแสงหลอดไฟที่ปลาโตที่ต้นไม้โตได้นะครับ น้ำเขียวนี่จะโตไปเรื่อยๆปลาเขาจะกินไปทั้งวันเพราะว่าโดยปกติแล้วไม่ถ้าไม่ใช่ปลาเมดากะหรือเป็นปลาอื่นเนี่ยเราจะต้องให้อาหารปลา ลูกปลาเนี่ยเป็นเวลาห้ารอบสามรอบสี่รอบแล้วแต่ชนิดนะครับ อ่าต่อมาก็คือตัวต่อมา จะเป็น Nourishing นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเก๊กนะครับ ที่ออกแบบมา ตัวนี้เขาไม่ใช่อาหารนะ แต่จะเป็นตัว support ก็คือเขามีวิตามิน มีอะมิโน แล้วก็จะมีตัวแร่ธาตุที่ช่วยกักเก็บไขมันของปลานะครับ เมื่อเราใส่ตัวนี้เข้าไปเขาก็จะกินน้ำเขียวเยอะขึ้น อ่า ตัวต่อมานะครับ จะเป็นกลุ่มแบคทีเรียนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวน้ำเขียว แต่ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารขึ้นมานะ ตัวนี้ก็คือ พี เอส บี ลูกทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นแพลงก์ตอนพืชสีแดงนะครับ ก็คือปลาเขาจะกินตัวนี้ได้ด้วย แล้วตัวนี้กับตัวน้ำเขียวเขาก็จะทำเหมือน support กันทำให้เขาโตไปด้วยกันนะครับ ลูกปลาเขาจะโตเร็วขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่มีน้ำเขียวจริง ๆ ให้ใช้กลุ่มนี้นะครับ แบคทีเรียใส่ไป บ่อยๆ ก็ช่วยได้นะครับ ตามปริมาณของปลานะครับ ส่วนตัวนี้ต่างจากตัว พี เอส บี ยังไง ตัวนี้ก็คือเป็นแบคทีเรียที่สามารถสร้างอาหารเองได้เลย โดยไม่ต้องใช้แสงนะครับ ก็คือเราเทลงไปปุ๊บเขาก็จะสร้างอาหารออกมาให้เลยนะครับ สองตัวนี้ใช้คู่กัน ใส่น้ำเขียว ใส่ Nourishing เพิ่มนะครับ สามอันนี้ก็จะทำให้ลูกปลาที่ยังไม่กินอาหารเม็ด เดี๋ยวเราจะมีกลุ่มที่เป็นพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกเนี่ยแล้วแต่สายของปลานะครับ คือปลากลุ่มหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยเขาจะเหมือนว่ายอยู่เฉยๆ ไม่ค่อยไปไปไหนนะครับ คือเขายังกินอาหารเม็ดไม่ได้ เขาก็จะกินตัวพวกนี้อาหารที่เป็นจุลชีพเล็กๆ พอเขาเริ่มที่จะกินอาหารได้ เราก็จะมีอาหารลูกปลานะครับ อ่า ตัวนี้คืออาร์ทิเมีย จริงๆอาร์ทิเมียปกติเนี่ยมีอาร์ทิเมียอยู่ที่เป็นแบบธรรมดาราคาจะไม่ได้สูงเท่านี้นะ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นอาร์ทิเมียที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตีได้เลย ก็คือเราแค่เราเอาวางไว้ปุ๊บเขาก็จะเกิดแล้วเอาแม่เหล็กดูดเปลือกออก เพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่ไม่ได้เลี้ยงเยอะๆ เรามีลูกปลาที่จะต้องใช้ฉุกเฉินตัวนี้ช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเรามีอาร์ทิเมียจริงๆ เขาจะมีอาร์ทิเมียมีการกรอง เราเดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนวิธีทำเพราะว่าผมทำทุกวันตอนนี้ครับเพราะผมก็เลี้ยงปลาเมดากะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็คือเรามาต่อกันที่ตัวอาหารสำเร็จรูปนะครับสองตัวนี้จะเป็นสองตัวที่ผมแนะนำเลยคือสำหรับช่วงบางครั้งถ้าเป็นปลาพันธุ์ใหญ่เนี่ยวีคแรกๆเขาก็กินได้เลยนะผงเขาจะละเอียดมาก ละเอียดแบบว่าแทบจะละลายน้ำไปเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้ ก็จะเป็น อาหารปลาที่มีส่วนผสมของแบคทีเรียนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะ แค่ว่าเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกปลากินนะครับเขายังช่วยบำบัดน้ำไปด้วย เพราะฉะนั้นก็คือในอ่างลูกปลาที่เยอะๆ ตัวนี้จะช่วยคุมไม่ให้น้ำเสียมากเกินไปนะครับ ส่วนสองตัวนี้ก็จะเป็นอาหารลูกปลาที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ทั้งคู่นี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนี่คือส่วนมากก็คือจะเป็นเรื่องเอ่อทำให้ปลาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ท้องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกปลาที่ดีจะต้องท้องเขาต้องค่อยๆ ดูนี่นะครับดูดูตรงบริเวณท้องนะครับ ท้องเขาจะต้องเหมือนกับว่าเต่งตึงตลอดเวลา ถ้าใครที่มีเวลาดูเขาบ่อยๆ แล้วก็คอยให้เขาบ่อยๆได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอาหารที่รักษาคุณภาพน้ำโดยเป็นพืชครึ่งเนื้อครึ่งเหมือนกันนะครับ อ่าเนี่ยภาพรวมทั้งหมดนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ อาหารลูกปลาที่ผมจำแนกให้ตอนนี้ก็คือเป็นสี่แบบนะครับ อย่างแรกคือน้ำเขียวอ่าทุกคนอาจจะรู้จักกันบ้างแล้ว น้ำเขียวนี่ก็คอยระวังสิ่งแปลกปลอมที่มากับน้ำเขียวแค่นั้นเอง น้ำเขียวที่ดีเขาแนะนำว่าให้เหมือนประมาณชาเขียว อาจจะเข้มกว่านี้ได้หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมเป็นน้ำเขียวที่เกิดขึ้นมาเอง ตอนนี้เขาก็มีคนที่เขาเพาะน้ำเขียวขายหลายเจ้านะครับ ก็ลองดูได้ ส่วนตัวนี้ที่บอกว่ามันไม่ใช่อาหารนะครับ มันเป็นตัว support ให้ปลากินอาหารมากขึ้น และกักเก็บอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเอาไปใช้แบบให้ตัวนี้อย่างเดียว มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ปลารอดได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้ทั้งหมดสี่แบบที่ผมบอกมาเนี่ย จะทำให้ลูกปลารอดขึ้นเยอะมาก ส่วนแบคทีเรียนี่มีสองชนิด แบคทีเรียสองชนิด ก็คือแล้วแต่คนชอบเลย มีสูตรเก่าสูตรใหม่ มีกลิ่นไม่มีกลิ่น อ่าครับเนี่ยอยู่ที่คนถนัดนะครับ แล้วก็อาหารผงทั้งหลายอาร์ทิเมียช่วยได้หมดนะครับ แต่ว่า part ฝั่งนี้ ที่เป็นอาร์ทิเมียการผงเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่ง week หลังจากเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ สนุกกับการเพาะเมดากะนะครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปนะครับ ยิ่งเราได้ลูกมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์ความสวยตัวแปลกออกมานะครับ แล้วเราก็จับทำแล้ววันหนึ่งเราก็อาจจะ พัฒนาที่จะไปทัดเทียมกับคนที่เขาทำมาก่อนได้เช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สนุกกับการเพาะเมดากะนะครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปนะครับ ยิ่งเราได้ลูกมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์ความสวยตัวแปลกออกมานะครับ แล้วเราก็จับทำแล้ววันหนึ่งเราก็อาจจะ พัฒนาที่จะไปทัดเทียมกับคนที่เขาทำมาก่อนได้เช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ